สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแซมมาแนะนำรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Toyota Vios กันบ้างนะ คันนี้เป็นตัว E นะครับ หนึ่งจุด ห้า E เป็นตัวกลางนะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่สวยๆเลยคันนี้นะครับ นี่นะดูไฟหน้าก่อน สวยๆ ไฟตัดหมอกติดพร้อมใช้งาน นี่กระจังนงกระจังหน้าสวยงามกทแปดห้าสองสองนะครับผม นี่นะครับผม มาลองดูห้องเครื่องก่อน หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ คันนี้ที่แซมดูนะครับผม แซมแจ้งก่อนเลย ฝากระโปรงหน้าเป็นฝาเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์อยู่ครบ ซีลยาแนวสวยๆ แต่นะครับ แต่มีการแกะสี อ่ะ แกะฝามาทำสีนะครับผมนี่ แต่ว่าเป็นฝาเดิมนะครับ คานเดิม แต่ฝานี่มีการแกะ อาจจะเกิดจากในเรื่องของรอยหินลงหินดีด หรือว่ามีอะไรตกใส่นะครับ แต่คานเดิม แล้วช่างเนี่ยเวลาเขา ทำสีเนี่ย เขาแกะฝาไปทำสีจริงๆ ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ ทำให้รถ เลยมีตำหนิแบบนี้เลย จริงๆเนี่ยช่างเขาควรที่จะเอา หนังสือพิมพ์มาคลุมตัวรถ เพื่อทำสีได้ แต่ที่ทำอย่างเงี้ยแกะฝาเพื่อทำให้ช่างเนี่ยเขาเขาเขาทำงานง่ายยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง สะดวกขึ้นไวขึ้น แต่มันเลยทำให้รถมีตำหนิ มีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะ แต่ก็แจ้งทั้งหมดนะ แก้มนี่ยังแก้มเดิมอยู่นะ นี่เห็นไหมครับ แก้มซ้ายน็อตแก้มเดิมๆอยู่ เนี่ยครับเดิมๆอยู่ อ่าตรงนี้ หนึ่ง อาร์ นะ มาลองดูแก้มก่อน นี่เห็นไหมครับ แก้มเนี่ยแก้มเดิมๆอยู่นะครับผม มา คานเดิมๆ แซมดูแล้วหม้อน้ำก็เดิมๆ นี่ อ่ะ หม้อเดิมๆนะครับผม สวยงาม เนี่ย สติกเกอร์มอกก็อยู่ หนึ่ง อาร์ นะครับ เนี่ย มันเป็นเลยมีตำหนิเลย นะครับ แค่ฝากระโปรงเท่านั้นนะครับ แต่ฝาเดิมนะ เนี่ย แก้มข้างในยังสวยอยู่ นะ อ่ะ ลองดูซอกแก้มฝั่งขวาบ้าง เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยไขนะครับผม มีแค่ฝาหน้าแค่นั้นเองครับ ที่มีการแกะนะ แต่ฝาเดิม แน่นอนฝาเดิมนะครับ อ่ะ ดูนี่ นะครับผม ปีสิบแปดนะ ยางขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ที่แซมดูแล้วเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะ กลางปี ยี่สิบสอง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ภาษี ยังไม่ขาดนะครับผม มา ทองนงภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับผม นี่ เป็นผ้าแล้วก็มีลายเหมือนเส้นๆเป็นกราฟิกนะครับ ก็สวยอยู่ นะผ้าหลังคาก็โอ้สะอาดอยู่นะครับผมถือว่าสะอาดอยู่เลย นะครับ คอนโซลตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเล่นลูกเล่นนิดนึง สีออกสีน้ำตาลสีช็อกโกแลตนะ รวมถึงแผงข้างด้วยนะครับนี่ แอร์แบ็กคู่นะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่ วิทยุก็เป็นมาตรฐานครับ ซี ดี ตัวนี้เป็นช่องเสียบตัว ยู เอส บี อันนี้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม แอร์เป็นแบบ อนาล็อกเป็น manual นะครับ อันนี้เป็นช่อง ไว้เชื่อมต่อกับในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ อันนี้ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผม สามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ อ่ะลองดูสำเนาเล่มนิดนึง ปี สิบแปด แท้ๆครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ อ่ะ ตรวจสอบเพจกันเลยดีกว่า นี่ครับผม พฤศจิกายนปี สิบแปด นะครับ ผลิตที่ Toyota Motor ประเทศไทย นะ อ่ะ ดูเลข ตัวถัง frame number คือเลขตัวถังนะครับ ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดสามสอง นะ ตรงกันไหม ตรงกันนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดสามสอง นะ ชัดเจนนะครับผม ไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ซอกเซอร์ก็ยังสวยอยู่ นะครับผม เนี่ยเห็นแบบเนี้ยเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดึงยางละ มันเดิมๆแน่นอนนะครับ ภายใน ฝั่งคนนั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ ยังสะอาดอยู่นะ ผ้าหลังคายังสะอาดอยู่ นะ อ่า นี่ด้านธงด้านท้ายนะ ตัว E ชัดเจนนะครับ ตัว E ไฟเลี้ยวติดนะ อันนี้จะเป็นไฟทับทิมนะ อ่าคันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังด้วย สอง จุดนะ เซ็นเซอร์หลัง ตรวจสอบด้านท้ายนี่ เห็นไหมครับน็อตฝาท้าย ไม่มีรอยขยับ อีกฝั่งนึงเหมือนกันนะ ซีลยาแนวก็สวยอยู่นี่ครับจิกไปเลยนะ สวยอยู่ เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบๆนะครับ นี่สวยงามอยู่ นี่น็อต กันชนท้ายไม่เคยไข นะครับ ไม่เคยไขเช่นกัน ลองดูล้ออะไหล่กันนิดนึง นี่ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบๆนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ดูเวลาเราดูท้ายเนี่ย อันนี้คือซีลจากโรงงานนะ ยาแนวขาวๆเนี่ย อันนี้คือซีลจากโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปกตินะ สวยงาม นะครับผม มา ลองดู ในส่วนของเลขไมล์กันนิดนึง แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงมีประวัติเข้าศูนย์ให้ดูได้นะครับ อันนี้เป็นเซ็นทรัลล็อก กระจก ออโต้ฝั่งคนขับเท่านั้นนะ แล้วก็กระจกมองข้างนี่ก็คือ พับไฟฟ้านะครับผมปรับมุมมองนี่ตามนี้นะครับผม แอร์แบ็ก คู่นะ ก็โดยประมาณนี้นะครับผม ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแซมเปิดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สิบแปด หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวกลางตัวรองท็อปนะ ใครสนใจโทรหาแซมได้เลยนะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดใช่ ถ้าใช่กดแชร์นะครับผม โอเคครับ ไปแล้ว สวัสดีครับผม